อันเทียนเก่าก็หาเทียนเก่าก็หาปีอยู่ดีเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลิน Official นะครับ
เราทานนี่ใส่ตอนนี้
ตอนนี้เขากำลัง
ยิงว่ากัน
เฮ็ดแนวกินครับ เชฟมาจากในถ้ำหมดเลยเนี่ย
ขาดเลยรุดขาด
พระฤาษียังก่อน
ฤาษีตาไฟ
ติดหนวดติดแก้วมันเบิดเนาะมันเนาะ
รู้ติดติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องกัน
สวัสดีครับ
เจ็ดครับเจ็ด
สวัสดี
เจ็ดวาลุง
หลายท่านครับ
บักพริกบ่เองเนาะ
คลิปนี้เป็นคลิปอันไอ้พบเฮ็ดได้กินครับช่วยกิน
ไม่เงี้ยรัดด้วยเนี่ย
ไอ้พบครับมือ
นี่ครับ
ครับผิดครับเราเฮ็ดกระเป๋าช่วยกิน
บ่ได้เฮ็ดสู้ให้กินได้เฮ็ดกินเองนี่บ่ได้เฮ็ดกินนะ
เชฟพบของเขา
เอ่อเราว่าเฮ็ดกินเองครับไม่ไม่ได้ไม่ได้กิน แต่ว่าหาทางเราคือเชฟโรเล็กครับโคโลราโด
ใส่ลงไป
เด็กลงไปครับโอ้เด็กเด็กอย่างเดียวครับตอนนี้
เบา
เอาใบมันทิ่มเอาแต่งามันน่ะใส่อ่ะ
ใบมันไหลหมด เอาออก
อืมเด็กกินครับบัดนี้อืม
เอาไปอาหารเปล่า
เอาไหม เอาเปล่า
อืม
ผิวขาวๆสูงยาวอาลาด
ครับเราเห็ดไว้ครับ บักยางบักยางดีครับ เราเห็ดเราเห็ดคือยังที่บักกินเนี่ยครับงามครับ
กำลังทำเมนู
โอ น
เมนูรอบดึก
ข้าวเราบดครับทีมงานเวทีกับที่ตั้งได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
หน้าเวทีนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าเวทีเลยครับนี่เห็นน่ากิน
ตอนนี้กำลังทั้งกินทั้งจกครับทั้งกินบักแตงครับกุกครับ
ปา ด
โอ้
กูเครียด
โคตรนะครับโอ้โหพวกบักแตงนะครับ
เชฟกระทะท้องแดง
ขี้เกียจได้ติดหนวดนี่เลย
ว่ะเฮ็ดไป
โซไปโซไปเฮ็ดแล้วแล้วนี่เราอิ่มพอดีครับ
อืมทำไปกินไป
บอต้องร้องดิว่าอั่นมียาพิษปะ
เออแซ่บบ่แซ่บเป็นว่า
อืม
ไปได้ไปผู้เดียว
คันมีก็สิตายก่อนหมู่ซะละท่านว่า
วาย
เดี๋ยวสู้หมูกินเนาะ
ต้องเฮ็ดต้องซิมครับ แต่ผมสุรสนี่เบิดเครื่องห่อแล้วครับ ตอนนี้
รสดีนะ
รสรสดีป่ะครับรสดีห่อเป็นไงครับเบิดเครื่องห่อแล้วครับตอนนี้
ใส่แมมทั้งถุงเลย
กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกิน
มันก็งานห่อนแท้
ครัวลุง
มันยืนกลางมันไม่เออนั่นละยืนนั่นละจัง
ว่าพอพบ
เนื้อจุ่มสูตรลุงหนวด
อืม
ไปบ่แห้งก็เอาท่านเนี่ยใส่ลงไปอีกเนี่ย
อ้าว
เอาทานแล้ว
โอ้เสียทาน
โอ้ กินได้บ่เนาะ
เฮ็ดไป
เอาแล้วบอกร้านใส่เนาะ
เอาทานใส่ไฟ
โอ้ยก็บอกบอกเนาะ
โอ้
เอาไปใส่ทัน
มันนี่คือจังอันเลย ยังก่อนดังไฟใส่เตาแก๊สดัง
ซิมีจะคำนะด้า
ดังปืนใส่เตาแก๊ส
นี่ๆๆเอา
ตอนนี้ชิมนะครับนะครับ
คำคำแซ่บๆแต่คำด้วยพบ
อืม
อื
เออ
ม บ่แม่นอันบ่แม่นอันอิหยังก็บ่แม่นอัน
รสจิตเพี้ยเนาะ
บ่แม่นคิงคอง
อืม
พักเสียไว้ในเป็นหมด
อืม
ระวังติดเหลียงเด้อ
ติดลิขสิทธิ์
สีเรียงไง มีลิขสิทธิ์ไหมอะเจ้าอะ
มันสิติดแดงนี่เหรออันน้ำมือจะถืออยู่นี่
ไม่เหรอ นี่ก็ติดสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับอืมอ่านเห็ดแล้วกิน
เขาครับนี่เพียแก้วครับหรือแก้วเพียนะครับ
ขออนุญาตบังเสียงครับ เดี๋ยวบ่เห็น
สวัสดีตายครับมันก็คือบอกกล้องจุ่มลงหมอรถโอ้
โอ้ยเฮ้ย มันสินั่น
เอาแบบให้กินเข้าไปในกล้องเข้ามา
แล้วในบรรยากาศต้อง ต้องฟ้าวซื้อบัตรเขามาเบิ่งนะครับ
ตอนนี้
มื้ออื่น
ต้องอพยพแล้ว
แต่ในบรรยากาศก็ไปไปอยู่ไปอยู่ไฮนา
โอ้โหขายบัตรพร้อมวะ
เอาอยู่แล้วแล้วนี่ก็ให้นะแล้วที่ยากเลยไปเขาบ่
บ่คือจังเพิ่นมาอั่นถาเบิ่งอันนั่นไหมคือจังเพิ่นมาถาเบิ่งบั้งไฟพญานาคนั่งเรียงต่อกัน
นี่ ทีมงานเจลวันเจลทูครับ
ทีมงาน
นี่
เบาคำรามเราสิตัว
โอ้โห
ตอนนี้ไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหนนะครับ ตอนนี้
ด้านหลังก็อีกเสร็จแล้วครับ ด้านหลัง
ตอนนี้เวทีประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เหลือตั้งแต่พอหน้านะครับ โอ้ยยังกับเบึงเนาะ
อะไรกินไรแล้วแสบท้อง
อ่าฝากติดตามฝากกดแชร์กด
ตัวตัวเพชรเลย
จาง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 ตรงนี้จาง
ไลค์กด subscribe นะครับ
อุ้ยหลุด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 วะ
โอ้
ลุดลุดลุด
เดี๋ยวครับ
ว่า
สาวน้อยลำเพลินโชว์
บ่ได้บ่ได้ใส่น้ำเปล่าดอก
ถักเปีย
ลุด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 
รุดแล้ว
เพชร
เอา
รุดแล้ว
รุดติ
ถักไหมเมีย
บ่หลุดหยังปากเลย
ติด
แสดงว่า
ติดเหลืองมาเลย
เราเปลี่ยนหนวดเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดดูเด้
เฮ็ดดุเปลี่ยนหนวดกระทักเปลี่ยนลูกสาวไปโรงเรียนเนาะ
นี่ทีมงานบรรผ่าที่ตั้งจอครับคืนนี้แจ้งก็แจ้งน้ำกันครับบ่แจ้งก็ที่แจ้ง
อ๋อเสียงซอยจุยอีกแล้วครับ
เห็ดงามๆเนาะอย่างดีๆ เทถิ่ม
อืม
คลิปต่อไปนะครับ
เท่านั้นละ
แกมันจิ
เอาเท่านั้นละ
นี่เดพบใส่ขวดอะใส่ขวดย่าง
แม่นแต่แต่คิดว่า
มุดจูบยาไก่จัง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาต้มก่อนให้มันตึง
ขวดเองเนี่ย
ลงแล้ว
ต้องเอามาต้มใส่นี่ก่อนเด้ให้มันตึงให้มันหอม
ใช่ไหมจังสั่นแล้ว
ตั้งแต่อันนี้ก็หอมแล้วเนี่ย
จังไหน จังไหน
ร่ะ
เบิ่งอ๋อ
ลงหมอแล้วคุณ
เมนู
โอ้บังไฟว่ะ
ย่างไส้กรอก
ๆกินอีกแล้วข้ามมานะ
เอาอีกแล้ว
ก็ทัดรูรถด้วยเนี่ย
ว่าอิ่มก่อนซะดิ
อิ่มก็สิเป็นหยังนั่งเบิ่งหมู่กิน
หมูมีแต่ไทยคลิปนี่
จิเข้าไป
เขาเอาไปเสียก่อนเพิ่นไม่รู้มันก็บ่มีอันตายมาหัน
เจ้าบ่ทันได้เขียบเด้
บรรยากาศสดๆนะ
ฮะ
เว้นไหมเว้น
ที่อะไรก่อนแคปเข้าไปบ่
แมน
ที่ไหนเราไม่ไม่
โอ้เดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวไม่
ว่าหน่อยอยู่ครับ
โอ้ตัวใหญ่อยู่
นี่ครับใกล้
แต่ตัวใหญ่ยังบ่กินเด้
ไอ้ขาไม้จริงมั้ย
อ๋อ
ว่าเอาตัวนั้นเท่านั้น
ตัวใดตัวใดตัวนี้จี
ตัวเหยียบอะ
ใส่เจียว
ที่ไหนก่อนนี่รูปภาพนี่นี่เลย
แคป
แต่
แต่ตัดออกให้มันเป็นอยืดยืดแต่แน่นั้น
เข้าไปเข้าโปรแกรมนี้ด้วยบ่
ครับใกล้เสร็จแล้วครับ ด้านหลังกับมีคนนะครับ
เจียวทำนี่แหละพอดีป่ะแต่ว่ามันเค็มป่ะ
ไอบีก็มีนั้นครับ
เขาเขียนชื่อนี่ฮะเขาเขียนชื่อนี่
โอ้สองคนนี้ปรึกษาหาเรื่องยังกันเนาะ
เขาเขียนเขาเขียนเลยเขาเขียนชื่อได้ไหม
เดี๋ยวจะฝากครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปิยะ₺าเพลินโชว์ Official นะครับ ใกล้จะฮอดมือนะอีกไม่ถึงพันคนนะครับเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับ นี่ อีกบ่ฮอดพันคนนะครับ อีกไม่ถึงพันคนก็จะสองหมื่นแล้ว นี่ครับทีมงานเขาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้กะ ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ